สามสิบสาม การอัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์ตอนที่ ยี่สิบหก ทรงรักษาหญิงผีสิง พิการหลังโกง สิบแปด ปี เรามาแสวงหาไปด้วยกันนะครับ เรื่องราวนี้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือลูกาบทที่ สิบสาม นะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในขณะที่พระองค์กำลังสั่งสอนอยู่ที่ธรรมศาลาแห่งหนึ่งในวันสะบาโต แล้วก็มีหญิงคนหนึ่งมีผีสิงนะครับซึ่งทำให้หญิงคนนี้เนี่ยพิการหลังโกงนะครับมา สิบแปด ปีแล้ว เขาไม่สามารถที่จะยืดตัวขึ้นได้เลย ลองนึกสภาพนะครับ เป็นคนที่กำลัง เอ่อ ต้องโก้งโค้งอยู่ตลอดเวลาจะทุกข์ทรมานแค่ไหนถึง สิบแปด ปีด้วยกันนะครับ เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นเขาจึงเรียกและตรัสกับเขาว่าหญิงเอ๋ย ตัวเจ้าหายพ้นจากโรคของเจ้าแล้วพระองค์ทรงวางพระหัตถ์บนเขาและในทันใดนั้นเขาก็ยืดตัวตรงได้และสรรเสริญพระเจ้า การ ที่เกิดขึ้นนี้หญิงคนนี้ได้ดีใจนะครับ แล้วก็ได้สรรเสริญพระเจ้า แต่ว่ามีบุคคลที่ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่นคือนายธรรมศาลาก็เคืองใจ เพราะพระเยซูได้ทรงรักษาโรคในวันสะบาโต จึงว่าแก่ประชาชนนะครับว่ามีหกวันที่ควรจะทำงานเหตุฉะนั้นในวันในหกวันนั้นจงมาให้รักษาโรคเถิด แต่ในวันสะบาโตนั้นอย่าเลย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสตอบเขาว่าคนหน้าซื่อใจคด เจ้าทั้งหลายทุกคนได้แก้วัวแก้ลาจากคอกมันนะครับ พาไปให้กินน้ำในวันสะบาโตไม่ใช่หรือ ดูเถิดฝ่ายหญิงผู้นี้เป็นบุตรีของอับราฮัมซึ่งซาตานได้ผูกมัดไว้ สิบแปด ปีแล้ว ไม่ควรหรือที่จะให้เขาหลุดพ้นจากเครื่องจองจำอันนี้ในวันสะบาโต เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นแล้วบรรดาคนที่เป็นปฏิปักษ์กับพระองค์ต้องขายหน้าไปนะครับ และประชาชนทั้งหลายก็เปรมปรี เพราะสรรพคุณความดีที่พระองค์ได้ทรงกระทำ หลังจากนี้เรามาลงในรายละเอียดด้วยกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในวันสะบาโต พระเยซูมักจะ ไปสั่งสอนในธรรมศาลาในวันสะบาโตอยู่เสมอ เพราะว่าเป็นวันที่ ชาวยิวนั้นได้หยุดพักจากการงาน และเมื่อหยุดพักจากการงานสิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องการที่จะฟังพระคำของพระเจ้า หรือต้องการฟังเรื่องราวของพระบัญญัติของพระองค์ที่จะมีผู้มาสั่งสอนเขา ก็คือเหล่าอาจารย์ทั้งหลายธรรมาจารย์ทั้งหลายที่จะมาสั่งสอนถึงธรรมบัญญัตินะครับ เหตุที่เกิดขึ้นตรงนี้พระองค์ได้ทรงรักษา หญิงผู้นี้ซึ่งมีผีสิง ผีสิงไม่ใช่สิงเพิ่งจะสิงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นผีสิงผู้ชาย แล้วก็บางคนอาจจะสิงมาไม่นานนัก แต่ว่าหญิงผู้นี้ถูกผีสิงมาแล้วเป็นเวลาถึง สิบแปด ปี และการที่ผีสิงเนี่ยทำให้หญิงผู้นี้ไม่สามารถยืดตัวตรงได้เลย นั่นหมายความว่าพระเยซูได้บอกไว้นะครับว่าหญิงผู้นี้ได้ถูกซาตานผูกมัดไว้ นี่คือสภาพการของคนบาปครับ ซาตานนั้นจะกดขี่ คนที่เป็นคนบาปเหมือนกับฟาโรห์ได้กดขี่ชาวอิสราเอลที่ อยู่ที่อียิปต์นะครับณเวลานั้น พวกเขาได้ถูก เหมือนกับให้ต้องให้ทำงานหนักก้มหน้าก้มตาไม่สามารถที่จะยืดตัวตรงขึ้นมาทำหรือว่ามีอิสระได้เลยการที่เขาหลังโกงเนี่ยคือสภาพการของคนที่ถูกผูกมัดคนที่ถูกกดขี่คนที่ไม่สามารถที่จะมีอิสระใดๆได้ ความบาปนะครับซาตานได้ใช้ความบาปเนี่ยมากดขี่หรือว่าผูกมัดตัวของเราทั้งหลายไว้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วต้องตกเป็นทาสของมัน เมื่อพระองค์เห็นผู้หญิงผู้นี้ผู้หญิงผู้นี้ไม่ต้องมาเรียกพระองค์เลยนะครับพระองค์ทรงเรียกเขาเลยนะครับแล้วก็พระองค์ได้ทรงรักษา เขาให้หายให้ผีนั้นได้ออกไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะได้รับการปลดปล่อยหญิงผู้นี้จากหลังโกงต้องโค้งตัวเดินตลอดเวลากลายเป็นผู้ที่ยืดตัวตรงได้เขาสามารถที่จะมีอิสระเสรีได้เขาได้หลุดพ้นจากภาระ ต่างๆที่ แบก ที่เขาต้องแบกแล้วก็กดทับเขาไว้นะครับ วันนี้เราทั้งหลาย อาจจะอยู่ในสภาพการอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเรา หันกลับไปปฏิบัติโลกนี้โลกนี้ก็จะใส่ภาระหนักให้กับเราทำให้เราต้องก้มหน้าก้มตากลายเป็นคนหลังโกงไปนะครับหรือซาตานทำให้เราตกอยู่ในการบาปบางสิ่งบางอย่างทำให้เราไม่สามารถที่จะมีอิสระไม่สามารถที่จะยืนขึ้นต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้ดังนั้นวันนี้เราต้องการการช่วยเหลือซึ่งมาจากพระองค์นะครับพระเยซูเท่านั้นที่จะสามารถที่จะขับไล่ซาตานนั้นออกไป และปลดปล่อยพันธนาการที่มันได้พันธนาการเราไว้ปลดปล่อยเราจากการถูกภาระใหญ่กดทับเราไว้ให้สามารถที่จะขจัดออกไปได้ นี่คือสิทธิอำนาจขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงกระทำได้นะครับเราจึงเห็นได้ว่าผู้หญิงคนนี้ได้รับอิสระแล้วได้มีเสรีภาพแล้วในพระเยซูคริสต์จึงได้รับสิ่งนี้ครับเราหันกลับสู่พระองค์นะครับเราถึงจะได้รับอิสระและเสรีภาพจากพระองค์เช่นเดียวกันนะครับโอเคเราจบในส่วนของผู้หญิง และพระเยซูตรงนี้ไว้ก่อนเรามาดูถึงนายธรรมศาลาดีกว่า นายธรรมศาลาก็คือผู้ที่ จริงๆก็คือ <laughs> เป็นผู้ที่ดีนะครับก็คือว่าพวกเขาเป็นผู้ที่คอยจัดเตรียมอาจารย์ธรรมาจารย์ทั้งหลายแหล่เพื่อจะมาสั่งสอนให้ชาวอิสราเอลไม่หลงลืมจากพระบัญญัติของพระเจ้าให้พวกเขายังคงถือรักษาบัญญัติและการทำหน้าที่ของเขาเนี่ยเขายังภูมิใจเลยนะครับว่าเขาได้ทำตามบัญญัติคือเขาได้ถือวันสะบาโตและเขาได้เตือนพระเยซูแล้วคือคือเหมือนกับว่า ว่าพระเยซูต่อหน้าฝูงคนด้วยว่ามีหกวันเนี่ยที่ ที่สามารถที่จะทำได้นะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์เนี่ยจะรักษาก็รักษาไปสิทำไมต้องมารักษาวันสะบาโตคือในวันเสาร์นะครับ แต่พระเยซูนะครับ ทรงรู้จัก คนเหล่านี้ดีนะครับว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นคนอย่างไร เขาทั้งหลายเนี่ยไม่ต่างกับพวกฟาริสีเลยครับก็คือเป็นคนที่น่าซื่อใจคดปากข้างนอกก็ดูดีนะครับถือบัญญัตินะครับดูเป็นคนเคร่งศาสนาดูเป็นคนที่เป็นอยู่ในศีลในธรรมคอยรักษาบัญญัติแต่ที่ไหนได้ ข้างในนั้นตะติ้งโหน่งครับคือว่างเปล่าคือเป็น ความตายมีสิ่งที่ น่าสะอิดสะเอียนนะครับพระเยซูได้พูดถึงลักษณะของฟาริสีไว้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือภายนอกดูดี สวยงามเลยฉาบด้วยปูนขาวแต่ข้างในเต็มไปด้วยซากศพเต็มไปด้วยความตาย วันสะบาโตแท้จริงถูกสร้างเพื่อให้มนุษย์ได้รับการพักผ่อนนะครับให้พลไพร่ของพระองค์ได้พักผ่อน ผู้หญิงคนนี้ได้ลำบากเหน็ดเหนื่อยมาสิบแปดปี การที่พระองค์ช่วยผู้หญิงคนนี้ปลดปล่อยเขาและเขาได้รับการหยุดพักสักที เป็นการดีสักเท่าไหร่นะครับนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูต้องการชี้ให้คนทั้งหลายได้เห็นว่า นี่เป็นสิ่งดีและเป็นสิ่งที่ควรกระทำและพระเยซูนั้นเป็นเจ้าแห่งวันสะบาโตพระองค์มีสิทธิ์มีอำนาจในการที่จะปลดปล่อย เราทั้งหลายจากสิ่งที่ผูกมัดเราอยู่สิ่งที่พันธนาการเราอยู่หรือสิ่งที่กดขี่ข่มเหงเราอยู่นะครับ ดังนั้น พระเยซูถึงรู้จัก กับเหล่าธรรมาจารย์หน้าซื่อใจคดเหล่านี้ได้ดีนะครับว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ได้หวังดีเลยเขา เหมือนจะหวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะครับอันนี้เป็นลักษณะของฟาริสีเลย เราอาจจะได้พบเห็นคนเหล่านี้อยู่บ้างนะครับถ้าเกิดอยู่ในคริสตจักรนี่ก็อันตรายนะครับเพราะบางทีเขาอาจจะยกพระคำของพระเจ้าเอากฎระเบียบนั้นเอาอะไรอย่างนี้มาแล้วสุดท้ายก็แทนที่จะช่วยเหลือพี่น้องกลับกลายเป็นตำหนิกลายเป็นด่าว่าพี่น้องถ้าพี่น้องทำผิดอะไรมา ก็ใส่เลยทันทีนะครับไม่ได้มีการช่วยเหลือทำหรือว่าทำให้เขากลับมานะครับกลับไล่เขาออกไปถ้าเป็นอย่างนี้นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับนายธรรมศาลาลักษณะนี้เลยครับ ดังนั้นวันนี้ให้เรา มองเห็นภาพของนายธรรมศาลาและภาพขององค์พระเยซูคริสต์นะครับว่าเป็นภาพที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ นายธรรมศาลานั้นไม่ได้ช่วยอะไรนะครับกลับทำให้ภาระนั้นยังคงอยู่ให้โรคภัยผีสิงนั้นยังคงอยู่แต่ในพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์จะจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆออกไปในคริสตจักรเช่นเดียวกันนะครับ หากเรากระทำ อะไรด้วยความคิดของเราเหมือนกับ พวกฟาริสีหรือธรรมาธรรมนายธรรมศาลาเหล่านี้ได้กระทำ ก็ผลออกมาก็คงจะไม่ต่างกันเพราะเราคิดด้วยตัวของเราเองด้วยความหวังดีของตัวเราเอง ด้วยความรอบรู้ในพระคัมภีร์ของตัวเราเองเช่นนั้นไม่สามารถช่วยเหลือพี่น้องเราได้ครับ แต่ว่าให้เราสามารถที่จะนำทุกๆเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเราต้องแสดงออกซึ่งความรักความเมตตาเหมือนที่พระเยซูได้ทรงกระทำใจเราต้องหวังเป็นอย่างเดียวว่าทำอย่างไรให้ได้พี่น้องคนนี้กลับคืนมาทำอย่างไรให้พี่น้องคนนี้สามารถหลุดพ้นจากบาปที่ผูกมัดเขาอยู่ หลุดพ้นจากผีที่สิงเขาอยู่ทำไงถึงจะช่วยเหลือพี่น้องของเราด้วยความรักของพระเจ้าได้อันนี้ต่างหากจึงเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้นะครับถ้าในคริสตจักร แค่มาตัดสินกันทางภายนอกอันนั้นเราก็กลายเป็นผู้พิพากษา ผู้อธรรมแล้วนะครับ เราอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นในคริสตจักรนะครับเราต้องเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือดูแลพี่น้องของเรา รักซึ่งกันและกันหากพี่น้องทุกข์ยากลำบาก รีบช่วยเหลือเขาหากพี่น้องมีปัญหา ทำอย่างไรให้ปัญหาของเขาได้รับการแก้ไขโดย พระคำของพระเจ้าหรือโดยผ่านการอธิษฐานความดูแลเอาใจใส่ด้วยความรักของพระเจ้าให้เรามีภาคปฏิบัติเช่นนี้ครับและ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราก็จะสามารถ สรรเสริญพระเจ้าได้ร่วมกันใน ที่ในคริสตจักรก็จะไม่มีผู้ที่ประสบโรคภัยไข้เจ็บไม่มีผู้ที่ต้องถูกผูกมัดจากซาตานอีกต่อไปนะครับขอขอพระเจ้าระลึก ถึงคริสตจักรของพระองค์ในการวันนี้ด้วยนะครับระลึกถึงตัวเราทั้งหลายให้เราทั้งหลายระลึกถึงพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ครับ